สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนินาถ เยาหะรี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/3 วันนี้พุดตานจะพาเพื่อนๆ ฝึกอ่านสระเอาค่ะ สระเอา เกา สะกดว่า กอเอาเกา เกา เตา สะกดว่า ตอเอาเตา เตา เทา สะกดว่า ทอเอาเทา เทา เงา สะกดว่า งอเอาเงา เงา เอา สะกดว่า อเอาเอา เอา เรา สะกดว่า รอเอาเรา เรา เสา สะกดว่า สอเอาเสา เสา เหา สะกดว่า หอเอาเหา เหา เขา สะกดว่า ขอเอาเขา เขา เผา สะกดว่า ผอเอาเผา เผา เก่า สะกดว่า กอเอาเกา ไม้เอก เก่า เป่า สะกดว่า ปอเอาเปา ไม้เอก เป่า เข่า สะกดว่า ขอเอาเขา ไม้เอก เข่า เห่า สะกดว่า หอเอาเห่า ไม้เอก เห่า เล่าสะกดว่าลอเอาเราไม่เอกเล่า เท้าสะกดว่าทอเอาเทาไม่โทเท้า เช้าสะกดว่าชอเอาเชาไม่โทเช้า เป้าสะกดว่าปอเอาเปาไม่โทเป้า เล่าสะกดว่าหอลอเอาเหลาไม่โทเล่า เต่าสะกดว่าตอเอาเตาไม่เอกเต่า เล้าสะกดว่าลอเอาเราไม่โทเล้า